อันนี้ผมจะมาทดสอบตัวโปรแกรมสูตร Lucky Wheel นะครับ สูตรวงล้อสำหรับเจ้ามือนะครับ อันนี้ผมเขียนโปรแกรมขึ้นมาให้ใช้กับตัวระบบ iOS นะครับ ตัว Android ก็ใช้ได้ครับ อันนี้เป็นทดสอบที่ iPad ก่อนครับ คลิปแรกนะครับ ผมจะลองส่งให้ออกเลขหนึ่งนะครับ ครับ ผมสั่งเลขหนึ่งไว้นะครับ ผมหมุน นี่ครับออกหนึ่งนะครับ อันนี้ผมสั่งให้ออกหนึ่งครับ แต่ต่อไปจะสั่งให้ออกสองครับ จะออกเลขสองเลขนี้นะครับ หมุนครับ เลขสองนะครับ แต่ต่อไปจะสั่งให้ออกสามครับ นี่ครับออกสามนะครับ สั่งสี่ครับ ออกเลขสี่นะครับ สั่งห้าครับ ให้ออกเลขห้านะครับ ออกห้านะครับ ต่อไปลองสั่งหกครับ